มีคำถามว่าสีเจลแม่เหล็กของ Starry Beam กับสีเจลแม่เหล็กของ On and Off Series แตกต่างกันยังไง จุดเด่นของ GellyFit ทุกคอลเลกชันนะคะ ของเขาจะใช้เป็น Micro Magnetic Powder ซึ่งจะทำให้ Reaction ในการดึงแม่เหล็กนะคะ ขึ้นไวมาก และที่สำคัญขึ้นสวยด้วย แต่ความแตกต่างของเขาอยู่ตรงนี้ค่ะ จาก Starry Beam Collection นี้นะคะ สิบ สีแรก เอ็น เอ จี ศูนย์เก้า ถึง เอ็น เอ จี หนึ่งเก้า เขาจะมีความเป็น Silver Base ค่ะ คือสีเจลแม่เหล็กเขาจะขึ้นวาว แต่ก็จะเห็นเป็นสีเงินล้วนๆ เห็นไหมคะ แต่ถ้าเป็น สิบ สีหลังนะคะ เอ็น เอ จี ยี่สิบ ถึง เอ็น เอ จี ยี่สิบเก้า จะมีความเป็น Two Tone Effect คือการที่เราทาสีเดียวนี่แหละ แต่ถ้าเรามองคนละมุมนะคะ ก็จะเห็นสีคนละแบบ มันจะเป็นความเหลือบที่คล้ายๆ กับเมื่อเราทาสีเจลแม่เหล็กเสร็จแล้วขัดผงอะค่ะ ส่วนสีเจลแม่เหล็กจาก On and Off Series ห้า สีนี้เขาจะมีความเป็น Aurora Hologram ลองดูชัดๆ จากที่เขาดึงแม่เหล็กแล้วนะคะ เขาจะมีความรุ้งๆค่ะ รุ้งแบบมีม่วงชมพูเงินอะไรแบบนี้อยู่ด้วยกัน แล้วถ้ายิ่งโดนแสงแฟลชหรือแสงแดดนะคะ เขาจะยิ่งรุ้งแบบดิ้นดิ้นเลยอะค่ะ สวยมาก ทั้ง สาม แบบที่พูดมานะคะ มีความโดดเด่นแตกต่างกัน แยกความแตกต่างให้ดูเห็นชัดขนาดนี้ใครชอบสีไหนนะคะ เลือกเฉพาะสีนั้นไปได้เลย เพราะว่าถ้าพูดถึงสีเจลแม่เหล็กนะคะ GellyFit ยืนหนึ่ง ยืนหนึ่งจริงๆค่ะ อันนี้เราไม่ได้พูดเองนะคะ เสียงลือเสียงเราอ้างเขาว่ามา อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตรงนี้เห็นชัดมากเลยอะเห็นความแตกต่างกันได้ชัดขนาดนี้ มันเลือกง่ายขึ้นเลยใช่ไหมล่ะคะ